นะครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเช้านี้เอาเจ้าหลิ่วตันนะครับของคุณลุงสนองมา เทสนะครับผมพอดีมันมีนกหลิ่วคารมอยู่ตรงนี้นะครับผมใส่ไว้ต้นมะสิดนกขีดนุ่นนะครับข้างใน เรียกแล้วครับผม ไม่รู้จะร่วมหรือเปล่าที่แรกอยู่ต้นนี้นะครับ ได้ยินแล้วกลับไปเอานกมานะครับ มาแล้วครับผมตีตะไลมาแล้ว ตืดลงไหม นี่นะครับนกป่า เอาละครับเอาละครับอยู่ต้นนี้ นั่น ปล่อยคารมแล้วครับเจ้าหลิ่ว จะใช่ตัวหรือเปล่า โอ้ใช่ตัวครับ หลิ่วนะครับไม่รู้ตันหรือเปล่า ขัดหนุนดีมากนะครับนกป่าตัวนี้ ดูจะลงไหมนี่ครับนกหลิ่วสุดเศร้านะครับผม รอลุ้นครับรอลุ้น นะครับผมอยู่ใกล้ทางนะครับต้องขออภัยนะครับพอดีมันเจอนกดีอยู่ตรงนี้เลยต้องเอามาเทสดูนะครับต้องมา เผื่อมันได้นะครับ นี่ครับ คารมดีมากนะครับเสียงดีด้วย นี่ครับรถผ่านตลอดเลยผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่นะครับ โอ้ตีตะไลขึ้นอีกแล้วครับผม ลงไหมตืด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 ลงฝั่งนู้นครับผม เดี๋ยวคงมาอีกนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับล่อนมา ล่อนมาตืดใกล้ใกล้ตัวแล้วครับ รวมต้นแล้วนะครับตอนนี้รวมต้นละ ห้าวมากครับนกตัวนี้ ถิ่นกว้างด้วย เอาครับครูครับ เจ้าหลิ่วปล่อยคารมแล้วครับผม เรียกคำคูคำเลยนะครับ เรียกเสียงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับโน่นโดดโดดแล้วเห็นแล้วเห็นละ มืดหน่อยนะครับย้อนแสงมาแล้วครับปื๊ดทางหน้า มืดจังนะครับ ย้อนแสงอีกนะครับผมต้องขออภัยนะครับ รถก็เยอะ ที่หลบก็ไม่มีนะครับเป็นสามแยกพอดีตรงนี้นะครับ นะครับ จะลงไหม เจ้าหลิวจะหมานไหมครับวันนี้ หลิวมันตามหลิวนะครับผม ตืดอู้มานี่ครับผม ไม่น่ารอดครับ อาการอย่างนี้นะครับแต่ต้องรอดูต้นมันใหญ่นะครับ ต้นมันใหญ่มาก เนี่ยครับมากิ่งนี้ละ นี่ครับนกป่า หลิว เจ้าหลิวก็ดึงนะครับ น่าจะหัวปักธรณีแล้วครับผม <laughs> เนี่ยครับ อยู่นี่นะครับ นกป่า เอารอลุ้นครับผม นกต่ออยู่ต้นนี้ ผมก็ว่ามันห่วงต้นนี้ละผมถึงเอาไปใส่ เอาโอเคครับ นี่ครับเสียงดีมากนกป่า โอ้เจ้าหลิวก็ดึงอยู่นะครับเดี๋ยวเราดูจะ ทนไหวหรือเปล่า นะครับปล่อยคารมใส่อยู่นู่นนะครับ พะเนียดเขียวๆอ่อนๆนู่นนะครับผม เราลุ้นครับ เอาละครับ ตอนนี้เป็นร่วมต้น ไม่เข้าสักทีโยนหาสองคำบินไปเลยครับโอ้โหตอนนี้นก เอานกเป็นนะครับผมเจ้าหลิวตัวนี้ เอาละครับ อยู่หน้าคอนแล้วครับผม อยู่หน้าชานละ อยู่หน้าชานแล้วนะครับผม ครูใส่แล้วนะครับผม จะเหยียบไหม นะครับผม โอ้ถ้าได้นี่สุดยอดเลยครับผม นกตรงนี้โคตรเหนียวนะครับโอ้กระโดดมากิ่งนี้ครับผม เอาดูครับ เอาเจ้าหลิวคูแล้ว ตึ๊บโดดขึ้นไป เรียบร้อยไหม ตืด ไปขึ้นไป จะหมานไหมครับเจ้าหลิว ตืดอุ้ยนิดเดียวครับ เอาอีกกิ่งนึง โอ้โหต้นใหญ่ขนาดนี้ถ้าเหยียบนี่ก็สุดยอดแล้วครับผมเอา หน่อยนึงครับ เอา จะหมานอย่างที่ผมว่าไหม <laughs> เจ้าหลิว เสียงไม่ดีแต่หมานเอาใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ตัวนี้ก็อ้วนๆจังครับอีกตัวหนึ่ง หัวปักธรณีแล้วครับเจ้าหลิว โอ้โหใจสั่นครับผม <laughs> นกดีนะครับเข้าร่วมก็ ถ้าได้ก็โอเคเลยนะครับตัวนี้ เลี้ยงยาวๆนะครับ ตึ๊บโดดไปลูก เร็ว ไม่เรียกไม่เข้าสักทีโยนสองคำบินไปหาเลยนะครับ เอาดูครับกระวนกระวายแล้วครับผมเอาโดดมากิ่งนี้อีกแล้ว เนี่ยครับ เอาดูครับจะขึ้นไปไหม เจ้าหลิวจะจับได้ไหมครับผม หันไปลูกหันไปแล้วครับหันไปแล้ว เอาครับ ไม่มีทิ้งนกนะครับนิดเดียวอีกกิ่งเดียวครับ อยู่หน้าชานเลยนะครับผม กล้องก็ ย้อนแสงครับผม แต่พอเห็นคร่าวๆอยู่นะครับ อยู่หน้าชานเลยนะครับ ยืดคออยู่นะครับ เดี๋ยวโดดลงมาอีกดูลง <laughs> จะเก็บได้ไหม นี่โดดมาที่เดิมจนได้นะครับ โดดอย่างนี้เดี๋ยวโดดเพลินครับผม กิ่งก็ไม่มีที่ใส่นะครับผมต้นมันใหญ่จัดนะครับ เอารอลุ้นครับจะหมานไหมเจ้าหลิ่ว ดาวโดดไปหน้าชานอีกแล้วครับผม เหยียบไหมจะเหยียบไหมเนาะ รถก็เยอะนะครับ อยู่หน้าชานเลย ไต่ขึ้นชานหรือเปล่า เจ้าหลิ่วน่าจะหัวปักธรณีแล้วครับตอนนี้ ตืบเรียบร้อยครับผม อ่ะเรียบร้อยหมาจริงๆครับเดินขึ้นชานเดินขึ้นคอนนะครับเดี๋ยวไปเก็บก่อน เดี๋ยวมันจะติดปลายๆนะครับ เราลุ้นครับเราลุ้นเราตัวดูตัวนะครับ เอาครับผม นี่ครับหางติดชี้ดีเลย ไม่มีหลุดครับ โอ้โหคูใหญ่เลยครับเจ้าหลิ่วหมานมากนะครับตัวนี้ นกตรงนี้เหนียวมากผม เปลี่ยนมาหลายตัวแล้วนะครับเพิ่งได้ตัวนกตัวนี้นะครับ เป็นหลิ่วไม่รู้ตันหรือเปล่าแต่คารมดีมากเสียงกลางนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาลงมาชมตัวครับ ครับนี่ดูตัวครับเจ้าหลิ่วนะครับโอ้โหหมานมาก โอ้ติดกลางคอนเลยคิดว่าติดปลายนะครับ ลายสวยมากนะครับนกป่า ขอให้เป็นหลิ่วตันขอให้ตันนะครับดูสนับปีกแตกง่ามแทบทุกเส้นเลย นี่ดูครับนกต่อ ออกมาครั้งแรกออกมาป่าแท้ ออกมาสนามจริงก็จัดเลยนะครับเจ้าหลิ่วคุณลุงสนองหมานมากนะครับเสียงไม่ดีนะครับเวลาเรียก นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองไปใส่ตัวนู้นดูจะได้หรือเปล่านี่ครับหมานแล้วครับ นี่ดู โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับนี่ครับคารมมีเรียกคำคูคำนะครับ แต่เรียกไม่เพราะนะครับบอกก่อนนกตัวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ รับประกันหมานแน่นอนนี่ครับนกตัวนี้เหนียวมากนะครับ โอ้โหต้นเบลเลอร์นะครับดูครับเนี่ย โดดไปโดดมาที่แรกอยู่ต้นนู้นเรียกไม่เข้าโยนใส่3คำครับบินกลับมานะครับเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะใคร สนใจนกต่อยังแบ่งอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเข้ามือดีๆ <laughs> อาจจะเก็บไว้เล่นนะครับเพราะว่านกต่อไม่มีเล่นนะครับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดมากกล้องก็ไม่โฟกัสนะถ่ายอยู่ตรงรถออกมานู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปใส่ตัวนู้นดู เอามาใส่หลายตัวแล้วไม่ยอมลงนะครับเดี๋ยวลองเอาเจ้าหลิวไปเทสดูอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็พอได้คลิปลงให้ FC ได้ชมนะครับท่านใดสนใจนกต่อก็ยังพอแบ่งอยู่นะครับเจ้าหลิวคุณลุงสนองนี่ครับ นี่นะครับอ่ะจวดมากนะครับ ทรงเหมือนจะไม่มีอะไรหน้าตาก็ไม่หล่อเหลาเอาการนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับหมานแล้วครับผม นะครับไม้ที่สองนะครับ ขึ้นไปก็เรียกเลยเอาใส่ต้นตะกูใหญ่ๆไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีที่ใส่นะครับผม ข้างในก็เป็นแต่ป่ามายาลาบนะครับ เรียกไม่เพาะนะครับก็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 นะครับ เนี่ยครับ เอาแล้วครับนกเข้าแล้วนะครับ ปล่อยคารมแล้ว เนี่ยครับ เรียกคำคู่คำเลย ขับหนุน เนี่ยครับ เห็นนกป่าแล้วนะครับผมก็มองไม่เห็นพะเนียดนะครับ นี่โอ้อยู่บนนี่ครับอยู่บนนี่ครับ เอาถ้าจัดเต็มสองได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดนกเลยนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้นกเหนียวมากนะครับ นกโคก ดูจะอ่อยเอาได้หรือเปล่าครับ เอาลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังชั่วนะครับได้ยินชัดเจนหน่อย ตัวนี้เสียงเล็กไปหากลางใสๆนะครับนก เอาละครับ ใกล้พะเนียดละใกล้พะเนียดละผมเห็นแป๊บๆนะครับ เอาละครับ เอาละครับ จะเก็บได้ถ้าเก็บได้นี่ถือสุดยอดเลยนะครับ เอารถมาพอดีนะครับ ไม่สนเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเอามาชมไม่ถึง5 นาที โอ้โห เมื่อเช้าผมเอานกต่อตัวหนึ่งมาใส่ไม่เหยียบ นี่ครับเจ้าหลิว ไม้ต่อไม้เลยครับไม้ที่สองแต้มที่สองนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยนี่ดูผมใส่ นี่นะครับดูผมใส่ นี่ดูใส่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เอ้าเดี๋ยวลงมาชมตัวนี้ก็ตามอยู่นะครับผม นกโคกนะครับเอ้า ไม่ถึง5 นาทีเรียบร้อยนะครับ เจ้าหลิวนะครับโอ้หมานมากนะครับ เรียกก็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 นะครับ เนี่ยครับน้องต่อนะครับหมานมาก หรือจะเก็บไว้เล่นดีเนาะนกตัวนี้ <laughs> ลงไปไม่มีใครสนใจเลยนะครับเสียงไม่เพราะนะครับ แต่หมาน เอาโอเคครับเอาลงมาชมตัว เสียงเล็กเพราะๆนะครับตัวนี้เหนียวมาก เสร็จครับแป๊บเดียว นี่ครับแต้มที่2โอ้โหว่าจะได้แต้มเดียวนะครับลองมาใส่ดูใกล้ๆนะครับที่แรกได้ฝั่งโน้นนะครับตัวหลิวนี่น่าจะเป็นกุกเดียวหรือ2กุกไม่แน่ใจแต่เสียงใสดีนะครับ วันนั้นผมเอานกมาใส่ไว้ในนี้ ไม่ยอมเหยียบครับ นี่ครับเจ้าหลิวโอ้โหสุดยอดมาก เมื่อกี้กำลังชักลงก็หัวปักเรียกแล้วนะครับ อยู่บ้านไม่ค่อยขันเท่าไหร่นะแต่ไปป่าเป็นอีกตัวเลย นี่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง5 นาทีนะครับนกเหนียว นี่นะครับ โอ้โหเสียงดีทั้งคู่เลยนกตรงนี้นะครับ โอ้โหแต้ม2ครับอ่ะ ฝากติดตามเลยนะครับเจ้าหลิว คุณลุงสนองหมานมากนะครับผมว่าแล้วนกตัวนี้ผมมองแล้วยังไงดูทรงเป็นตาหมานดูคามครับ มันกิ่งนะครับเห็นเลยเนี่ยใส่ต้นตะโกใหญ่นะครับผม กิ่งก็ใหญ่ๆนะครับ ไม่ต้องไปพิธีรีตอง นะครับนี่ตัวนึงอยู่ตรงนี้ ถ้านกมันจะ หมานมันก็หมานนะครับผม <laughs> สู้ดีมากนะครับนกตัวนี้อ่ะ โอเคครับฝากติดตามครับผมแต้ม2ครับแต้ม2